สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผม และวันนี้ผมอยู่กับรถกระบะที่ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมกับ Ford Ranger Raptor นะครับผมคันนี้เป็นโมเดลเก่านะครับ ก็ยังได้เครื่องยนต์ที่เป็น Bi Turbo อยู่นะเป็นเครื่องบนเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับผมพละกำลัง สองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์ สิบ สปีด มี Paddle Shift ด้วยนะครับเป็นรถกระบะสมรรถนะสูง ขับในเมืองขับถนนทางเรียบก็ดีนะครับจะขับทางออฟโรดก็ลุยได้นะครับเป็นเป็นรถกระบะที่ต้องบอกเลยว่าโหมดการขับขี่แบบ โฟร์ wheel ของเขามีให้เลือกถึง หก โหมดกันเลยทีเดียวนะฮะ รถกระบะทั่วไปมีไม่ถึงนะ แต่ Ford Raptor คันนี้มีให้เลือกถึง หก โหมดเลย และที่สำคัญช่วงล่างของเขาเป็นของ Fox Racing นะครับ ช่วงล่างบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมท่านใดที่หาอยู่นะครับกับ Ford Raptor คันนี้ สีเทาผู้พิชิต Concur Grey นะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากเพราะวิ่งไม่เยอะด้วยแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้น กับราคาที่หายไปถึง ห้าแสนกว่าบาทจากป้ายแดงเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยครับ เรามาดูนะครับผมเจ้า Ford Raptor คันนี้นะครับว่าโดดเด่นอะไรบ้างนะผมเรามาฟังก่อนนะฮะตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้นะ สองพันสิบแปด นะเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้น เป็นรถบ้านเจ้าของเดียวนะครับสีสวยๆแบบนี้คือสีเดิมโรงงานนะผมเป็นสีที่ดูมีเสน่ห์มากๆนะเขาเรียกว่าสี Concur Grey นะครับผมหรือว่าสีเทาผู้พิชิตนั่นเอง มันดูเท่นะ โดยปกติเราจะเจอสีอะไรสีน้ำเงินใช่ไหมสีแดงใช่ไหมอ่าสีขาวอ่าจะเจอบ่อยๆนะครับแต่สีเทานี่มีเสน่ห์มากๆเหมือนสีเทาแลมโบเลยนะสีเทาสีเทาออดี้อะไรพวกนี้นะครับดูเท่เลยไม่ต้องไป wrap เพิ่มด้วยนะครับผมและเจ้าตัวรถคันนี้นะครับผมราคานะตอนป้ายแดงนะปี สองพันสิบแปด นะครับผมย้อนกลับไปนะค่าตัวเขาหนึ่งล้านเจ็ดนะครับล้านเจ็ดแสนนะตอนป้ายแดงนะแต่ณตอนนี้นะครับผมปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจากปี สองพันสิบแปด ราคาเขาเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าคุณได้ รถกระบะ performance สูงๆ แบบนี้นะครับผมแล้วบอกเลยว่าช่วงล่างเขาโคตรดีเลยนะ Fox Racing นี่อยากให้ท่านผู้ชมมาลองจริงเลยนะฮะเรามาดูนะผมว่าความดุดันไม่เกรงใจใครของ Raptor มีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากที่ด้านหน้าการดีไซน์ก่อนเลยนะฮะหน้าตาของเขานี่ดูเกรงขามมากๆนะครับผมตัวมัดกล้ามด้านข้างมันดูดุดันมากๆนะครับผมผสมกับตัวกระจังนะครับที่เป็นสีด้านๆแบบนี้ที่ไม่ใช่สีเงานะเป็นสีด้านๆมีคำว่า Ford อยู่ตรงกลางตรงนี้นะเป็นแบบชิ้นเดียวกันอ่ะมันดูเท่มันดูเหมือนรถอเมริกานะครับรถอเมริกันอะไรพวกนี้นะมันดูแบบมัดกล้ามใหญ่ๆดูดุๆนะครับผมและที่กันชนนะครับกันชนของเขา ดีไซน์ออกมาให้ดูแบบออฟโรดแบบลุยๆเลยนะครับ เป็นสีเทาเงาเงาด้านด้านๆมันจะเงาก็ไม่เงา มันจะด้านก็ไม่ด้านนะนี่แบบนี้นะครับ ดูสวยมากนะครับผม นี่ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะฮะ แล้วไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์ ด้านในเป็นสีดำนะครับ ดูดุดูเท่เลยนะฮะ นี่คือในส่วนของด้านหน้านะผม และสีไม่มีริ้วรอยเลยนะสะเก็ดหินไม่มีเลยนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลดีมากๆนะ ด้านข้างล้อแม็กนะ เป็นล้อสีดำแบบนี้ เป็นล้อดำนะผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวฝาครอบดุมล้อนะ มีคำว่า Ford นะครับ ปกติจะเป็นโลโก้ใช่ไหมเป็นโลโก้ Ford สีน้ำเงิน มันดูไม่สวยไงนะครับ แต่ว่า Raptor นะฮะ เป็นคำว่า Ford เป็นภาษาอังกฤษและเป็นแถบสีเงินนะครับ มันดูแตกต่างมากๆ เป็นล้อสีดำสวยดุขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม ยางที่ใส่นะครับเป็นยาง All Terrain นะฮะ เป็นยางของ วี เอฟ Goodrich นะครับผม เค โอ สอง นะ ยางเนี่ยเป็นยางติดรถ ก็อาจจะมีเสื่อมสภาพกันบ้างนะ ผมว่าวิ่งตั้งหกหมื่นแล้วเนาะ ก็ตรงนี้ก็บอกให้ฟังนะครับผม แล้วก็โช้คอัพนะครับ เป็นของ Fox Racing นะด้านหน้านะครับผมเป็นช่วงล่างแบบ Double Wishbone นะครับผมใช้โช้คอัพของ Fox นะฮะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบวัดลิงก์นะครับผม แล้วก็ใช้โช้คอัพของ Fox เช่นเดียวกันนะครับผม มีส่วน sub tank ด้วยนะฮะ ส่วนของด้านหลัง บอกเลยว่าช่วงล่างเขาโคตรดี ยึดเกาะถนนดีนะครับผม เวลาเราขับนะนะ ผมไปลองมานะครับ เวลาขับเจอลูกรังนะ ภายในห้องโดยสารนี่คือนิ่งกริบเลยนะ แต่ล้อของเขาจะดึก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 อย่างนี้ แต่ห้องโดยสารนี่โคตรนิ่งเลยนะครับ ตรงนี้อยากให้มาลองนะผมช่วงล่างเขาดีมากจริงๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยลองมาแล้วดีจริง ๆ นะครับผมนี่แล้วก็การตกแต่งด้านข้างนะผมคุณดูนะ โป่งล้อใหญ่ ๆ แบบนี้นะฮะสวยๆเลยนะผมรวมไปถึงด้านท้ายนะก็มีโป่งล้อนะ บันไดข้างบันไดข้างตรงนี้อันใหญ่เบิ้มนะผมและที่สำคัญนะเขามีการพ่นในส่วนของสารกันลื่นนะครับ ถ้าคุณมาลองเหยียบดูนะผม มันจะมีสารกันลื่น มันจะยึดเกาะกับรองเท้าของเราเลย มันจะแบบแน่นหนึบเลย เอาเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยลำบากมากนะครับผมแต่ก้าวลงอย่างนี้ง่ายนะ เออ ตรงนี้มันช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราเข้าป่าครับ ที่เขาใช้แบบนี้นะ เวลาเราเข้าป่าไปออฟโรดเจอคราบโคลนเยอะๆนะฮะ มันลื่นนะ เปียกๆเนี้ยนะ เจอโคลนแล้วมันยิ่งลื่นเลยนะครับ บันไดแบบนี้ช่วยคุณได้ ไม่ลื่นเวลาคุณก้าวขึ้นรถลงรถเพิ่มความปลอดภัยนะครับผมสายลุยนี่จะชอบมากนะฮะแล้วดูมือจับนะครับเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาไม่ใช่สีดำนะเป็นสีเทาเข้มๆมีระบบกุญแจอัจฉริยะมาให้นะฮะเป็นไงสวยนะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับผมตรงกระบะนี่สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์กราฟิกติดมานะผมเฉพาะ Raptor นะฮะดูสวยเลยนะฮะโคตรสวยมันโคตรเท่เลยนะ ผู้ชายชอบมากบอกเลยรุ่นนี้ด้านท้ายนี่ พวกโลโก้ต่างๆเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำว่า Ranger ไม่ว่าจะเป็นคำว่า Raptor นะครับผมตัว Raptor นี่จะเป็นแบบสามมิตินะผมมันจะมีทำลวดลายด้านในเป็นแบบด้านๆสักๆนะครับผมดูเท่แล้วก็สติกเกอร์กราฟิกแปะมานะครับโลโก้ Ford นะครับผมมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกล้องอยู่ตรงโลโก้เขานะครับผมแล้วก็บันไดกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายเป็นสีเทาพลาสติกนะเป็นสีเทาแล้วก็มีส่วนของตัวตัวฮุกนะครับเอาไว้ลากพวกนี้นะครับผมนี่เป็นเหล็กติดมาเลยคุณไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับผมจะไปแต่งเพิ่มอะไรก็คือพวก winch นะผมพวกติด winch เพิ่มหรือว่าเป็นกันชนเหล็กเพิ่มนะผมเพราะว่าแบบนี้เนี่ยเวลาเราเข้าป่านะเจอพวกไม้พวกหินนะมันอาจจะชำรุดเสียหายได้นะผมอาจจะต้องไปเปลี่ยนตัวกันชนตรงนี้เป็นเหล็กนะครับผมแต่คานตรงนี้เขามีมาให้อยู่แล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับผมอ่านี่คือด้านท้ายแล้วฝากระโปรงมีตัวผ่อนแรง ฝากระโปรงเนี่ยนะคุณดูว่ามันใหญ่มากๆนะผมแต่เขามีอุปกรณ์ผ่อนแรงนะครับคือใช้แค่แบบนิ้วเดียวเนี่ยเห็นไหมก็ยกฝากระโปรงได้แล้วอะ่ะเออมันเบามากนะครับผมมีตัวผ่อนแรงให้แล้วพื้นปูกระบะสภาพสวยๆไม่เคยมีรอยขีดข่วนไม่เคยบรรทุกหนักโหรถแบบนี้ใครจะเอาไปบรรทุกหนักนะครับปกติแล้วมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับผมนี่ก็มีไว้เอาไว้ขนพวกอุปกรณ์กางเต็นท์เข้าป่านะครับผมอุปกรณ์ยังชีพนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบสายแบบอะไรนะช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบติดพวกถุงยังชงยังชีพนะครับผมข้าวสารอาหารแห้งไปบริจาคอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปลุยน้ำทงน้ำท่วมนะฮะนี่สบายบอกเลยครับผมท่านใดสายบุญนะแนะนำอย่างยิ่งนะครับนี่ก็คือภายนอกนะผมภายนอกยังดุดันขนาดนี้เลยนะครับผมไปดูด้านในดุดันไม่แพ้ภายนอกเลยนะครับผมตามไป เรามาดูด้านในนะครับผมของ Ford Ranger Raptor นะครับดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมด้านในตอนที่เราก้าวขึ้นรถมานะเปิดประตูเนี่ยนะมาตรวัดนะครับมาตรวัดเรือนไมล์นะมันจะมีกราฟิกแบบสวยๆนะครับผมแบบเป็นเหมือนในโฆษณานะที่เป็นอะไรแบบหล่นลงพื้นแล้วก็เป็นฝุ่นกระจายเลยนะเป็นกราฟิกที่สวยมากนะครับผมอันนี้คือแค่ยังไม่สตาร์ทรถนะแค่เปิดประตูเข้ามานะแต่พอเราเมื่อเรานั่งปุ๊บเรากดปุ่มสตาร์ทนะครับตัวเครื่องเล่นนะครับผมที่เป็นระบบ Sync สามตรงนี้นะฮะก็จะมีกราฟิกขึ้นมานะเป็นคำว่า Raptor นะครับโคตรเท่โคตรเท่เลยนะครับผมและเครื่องเล่นตัวนี้นะไม่ธรรมดานะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็มีแผนที่นำทางในตัวด้วยนะครับผมคือรองรับหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Android ไม่ว่าจะเป็น Apple iPhone ต่อได้ทั้งหมดนะครับเขาไม่ได้กักให้กับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะดีมากๆนะครับผมเป็นระบบ sync ที่เสถียรแล้วนะครับเสถียรแล้วระบบ Sync สามตรงนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับแชร์ผ่านในส่วนของ Hotspot มือถือนะครับผมโคตรแจ๋วเลยนะฮะเครื่องเล่นตัวนี้แล้วไวด้วยนะครับผมสัมผัสอะไรไวไปหมดเลยนะครับมีระบบเครื่องปรับอากาศนะครับผมเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาปรับแรงลมอะไรผ่านหน้าจอได้หรือว่าถ้าท่านใด ไม่ถนัดนะครับ ไม่ถนัดในส่วนของการปรับผ่านหน้าจอตัวนี้ ก็สามารถลงมาปรับด้านล่างได้ ก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้นะผม ก็ปรับง่ายๆนะ บางทีเนี่ยเราไม่ได้สันทัดเรื่องเทคโนโลยี เราไม่ถนัดเรื่องของการจิ้มหน้าจอนะ เราขับรถอยู่เราจะมาชำเลืองมองหน้าจอบ่อยๆก็ไม่ได้ใช่ไหมนี่ตรงนี้กดได้เหมือนกันนะครับผมนี่คือในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศของเขา แล้วก็เครื่องเร่งของเขานะครับผมนะทีนี้เรามาดูจุดเด่น จุดเด่นของ Ford Ranger Raptor นะครับผมนี่เรามาดูที่พวงมาลัย พวงมาลัยของเขาเนี่ยนะดีไซน์มันก็ดีไซน์เดิมแหละรูปทรงแบบเดิมเลยนะครับแต่ว่าเขามีการหุ้มหนังเดินตะเข็บด้วยด้ายสีฟ้านะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีฟ้านะผมและชายด้านล่างตรงนี้นะฮะตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ย มีคำว่า Raptor ปั๊มมาเลยนะ ปั๊มมาเลยนะผมเป็นปั๊มแบบบุ่มลงไปอ่ะมันดูพรีเมียมนะฮะมันดูพรีเมียมเหมือนรถฝั่งอเมริกันนะครับผมดูเท่มากๆ แล้วมี Paddle Shift อ่าเกียร์สิบ speed หลายๆท่านชอบบ่นตอนที่เป็น Everest ไม่มี Paddle Shift มาให้นะ Ranger Raptor ใส่ Paddle Shift มาให้แล้วนะครับผม shift เกียร์กันอย่างสนุกสนานแน่นอนนะผมแป้น Paddle Shift อันใหญ่มากนะครับเหมือนรถเบนซ์เลยนะครับอันใหญ่เนี่ยเหมือนรถเบนซ์เลยแล้วเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาแบบเดียวกับสีรถอ่ะเป็นแบบเดียวกับสีรถอ่ะมันมันดูเท่เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีส่วนของริมสีแดงด้านบนตรงนี้นะผมเพื่อบอกว่านี่คือจุดศูนย์กลางของพวงมาลัยนะครับเวลาเราเข้าป่าเราก็ไม่ค่อยได้มองอะไรตรงนี้เนาะว่าล้อมันตรงหรือเปล่าดูตรงนี้เอาได้นะครับผมและเป็นพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยระบบไฟฟ้า น้ำหนักเบาควบคุมง่ายนะครับผมบางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับบางท่านอาจจะชอบแบบแบบเดิมอ่ะที่เป็นน้ำมันไฮดรอลิกในการผ่อนแรงนะครับผมเวลาเข้าป่าเข้าเขามันดูแมนๆเนี่ยมันดูหนักๆใช่ไหม แต่ Raptor เนี่ยนะเวลาเข้าป่านะมันเบานะครับมันพวงมาลัยมันผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าไงทีนี้พอมันเบาเนี่ยมันมันทำให้เราควบคุมรถง่ายนะครับผมแต่มันก็จะเสียอรรถรสเข้าใจป่ะมันเสียอรรถรสในการลุยป่าไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องแลกกันไปนะครับถ้าเน้นเรื่องของความสบายนะครับผมอรรถรสในการขับขี่ก็จะหายไปนะครับอันนี้ก็ต้องลองชั่งใจดูนะผมสำหรับสายลุยทั้งหลายนะครับผมอ่ะทีนี้มันดูหน้ามาตรวัดเรือนไมล์นะครับผมมาตรวัดเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ในส่วนของกราฟิกนะครับกราฟิกพื้นหลังของหน้าปัดนะฮะมันดูแบบ มืดมืดดำดำสปอร์ตนะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบนี้เข็มสีแดง ตัว red line สีแดงเท่ๆแบบนี้นะผมแล้วก็ตัวมาตรวัดเป็นสีดำมีกราฟิกเป็นแบบเป็น dot จุดๆสีแดงๆนะดูเท่เลยนะครับผมนี่แล้วก็ตรงกลางนะผมเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ trip A trip B นะครับผมระบบความปลอดภัย Eco อะไร ต่างๆ เกี่ยวกับการสิ้นเปลืองน้ำมันแล้วก็ระบบแจ้งเตือนนะนะอยู่ตรงกลางนะผมตำแหน่งเกียร์อยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วดูฟอนต์เขานะมันจะไม่เหมือนกับรุ่นปกตินะ ตัวฟอนต์ตำแหน่งเกียร์มันจะดูแบบ เท่ๆนะ เห็นไหมมันจะดูแบบลุยๆหน่อยเฉพาะ Raptor ด้วยนะครับ สวยมากจริงๆนะนี่แล้วเรามาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ อาจจะดูแล้วไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมแต่คุณดูนะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ แล้วดูทำลวดลายมันดูสปอร์ตนะครับผมตกแต่งด้วยสีเทาแบบสีเดียวรถอะเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับ ดูเท่หุ้มหนังได้สีฟ้านะครับแล้วดูฟอนต์ตำแหน่งเกียร์นะเห็นป่ะมันจะไม่เหมือนกับรุ่นปกตินะ มันจะดูมีความพิเศษกว่านะครับผมแล้วก็ปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อนี่คือไฮไลท์ของ Raptor นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อของ Ford Raptor นี่ดียังไงนะครับผมจะบอกให้ฟังนะฮะใน Raptor เนี่ยนะคุณสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดนะครับผมใน หก โหมดนี้มีอะไรบ้าง normal mode ขับแบบปกติเลยนะครับผมทางเรียบทั่วไป Sport mode นะครับเน้นสมรรถนะการขับขี่บนถนนทางเรียบนะครับผม ถนนเปียกลื่นนะครับผมหรือว่า Snow Mode นะฮะตรงนี้เนี่ยระบบช่วงล่างเขาก็จะมีการเซตขึ้นมาให้เหมาะกับในส่วนของถนนที่มีความลื่นเปียกชื้นนะครับผมก็จะมีเรื่องของอัตราการเร่งต่างๆ อะไรให้มัน smooth ขึ้นนะครับผมถนนทรายหินกรวดนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับถนนที่แบบ ไม่เรียบแล้วก็ไม่เปียกแต่ว่าเป็นลูกรังมีทรายเยอะลื่นๆนะครับผมเวลาเราขับบนชายหาดอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันก็จะประมาณนั้นนะครับผมอีกโหมดหนึ่งคือโหมดร็อกหรือโหมดหินนะครับผมอันนี้คือเหมาะกับทางที่เน้นลุยๆหน่อยนะครับผมอย่างเราไปออฟโรดอย่างเงี้ยเอออันนี้เหมาะโหมดร็อกนะครับผมมันจะมีในส่วนของการทำ traction control นะครับผมการปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกระจายน้ำหนักล้ออะไรต่างๆนะครับผมมันก็อยู่ในโหมดร็อก แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่แบรนด์อื่นไม่มี Baja Mode นะครับอันนี้คือสายลุยจ๋าๆเลยนะครับเคยเห็นเขาแข่งบาฮากันไหมแบบว่าขับเร็วๆบนถนนที่ไม่เรียบ เป็นแบบอุปสรรคเยอะๆแต่ว่าขับเร็วอ่ะเออเนี่ยแหละโหมดบาฮานะครับผมตรงนี้เนี่ยที่เขามีได้ก็เพราะว่าเชสซีช่วงล่างของเขานะออกแบบมาโดยเฉพาะให้ Raptor เพื่อจะใส่โหมดบาฮามาให้นะผมเพราะว่าเชสซีของเขาจะไม่เหมือนกระบะทั่วไป จะมีความแตกต่างเพราะว่าถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสายลุยและใช้ความเร็วนะอันนี้ก็คือความแตกต่างนะผมก็หลาย ๆ ท่านถามมาว่าทำไม Raptor มันแพงจังนะผมมันมีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ Raptor เนี่ยนะมันราคาสูงขนาดนี้นะครับล้านเจ็ดเนี่ยล้านเจ็ดคุณซื้อรถกระบะคิดดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างมาอธิบายให้ฟังนะครับผมหกโหมดนี้นะผมก็เลือกใช้งานได้นะครับดีมากๆนะอันนี้ก็คือในส่วนของอุปกรณ์นะครับด้านหน้าทั้งหลายนะครับผมเรามาดูเบาะนะครับตัวเบาะนี้ก็มีความพิเศษเหมือนกันนะครับเบาะของ Ford Raptor นะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับคนนั่งข้างปรับมือนะผมแต่วัสดุที่ใช้นี่อยากให้สังเกตตรงนี้ วัสดุที่ใช้คือหนังผสมกับหนังอะคันทาร่าหรือหนังกลับนะครับมีสลักคำว่า Raptor ลงไปที่เบาะนะครับมันดูเท่ มันดูพิเศษ มันดูไม่เหมือนใคร และทรงเบาะนี่คือออกแบบมาแบบสปอร์ตเลย เวลาเรานั่งนะ มันจะกระชับกับลำตัวเรามากนะครับ มันจะยึดติดกับลำตัวเรานะครับผม ตัวที่เป็นหนังกลับตรงนี้เนี่ยที่ถูกออกแบบมาให้วางอยู่ตรงช่วงแผ่นหลังและหัวไหล่ของเราอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตรงที่รองนั่งตรงนี้นะผมจะอยู่ตรงช่วงต้นขาของเรานะ มันทำให้ตัวเราเนี่ยนะยึดต่อยึดเกาะไม่ใช่ยึดต่อยึดเกาะกับตัวเบาะได้ดี ไม่ลื่นไม่ถลายไปไหน เวลาเรามีการเบรกหรือว่าถนนลาดเอียงมากๆอย่างเงี้ยนะเราจะไม่หลุดออกจากเบาะนะครับผมและปีกเบาะด้านข้างมันก็ช่วยโอบรัดกับช่วงเอวของเรานะผมตรงนี้ก็ทำให้ช่วงลำตัวเราเนี่ยนะมันไม่กระดงกระเด้งกระดงกระเด้งอ่ะอธิบายไม่ถูกนะครับผมมันช่วยรัดอ่ะให้มันอยู่กับเบาะนะนะถูกออกแบบได้ดีมากๆนะผมและวัสดุที่ใช้นะมันดูพรีเมียมเป็นหนังกลับ Alcantara แล้วก็หนังแท้นะครับผสมกันมันดูเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีสลักคำว่า Raptor นะมันดูโหโคตรเท่เลยนะคือถ้าใครได้ขับนะ ใครได้ขับ Raptor นะนะเหมือนในหัวนะแหมคนใต้เลยนะในหัวเลยนะครับผมแบบเปิดกระจกมาลูกน้องสวัสดงสวัสดีถูกเท่มากนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของภายในของ Ford Raptor คันนี้ แล้วมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ อีกเยอะนะครับผมแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นออปชันพื้นฐานนะผมก็จะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าพละกำลังของเขาเป็นอย่างไรและสภาพห้องเครื่องของคันนี้สะอาดไหมหรือว่าจะสกปรกไม่ดูแลรถเลยนะครับ ตามดูครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับของเจ้า Raptor คันนี้นะห้องเครื่องนะครับผมการจัดวางต่างๆ นี่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะผมอันนี้คือสไตล์ของ Ford เขานะครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซล Bi Turbo นะครับผมเป็นเทคโนโลยี Eco Blue ที ดี ซี ไอ ตรงนี้เนี่ยนะมันมีเทอร์โบคู่นะครับผมมีในส่วนของเทอร์โบของรอบสูงกับรอบต่ำนะครับผมมันก็ช่วยเสริมพละกำลังให้กับเครื่องยนต์ตัวนี้ให้มีกำลังที่ดีขึ้นนะครับและก็ไม่กินน้ำมันมากนะฮะโดยเครื่องยนต์ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับแล้วก็มีในส่วนของ shift paddle ที่คอพวงมาลัยด้วยทำให้การขับขี่เนี่ยมันสนุกสนานมากขึ้นนะผมมันจะไม่น่าเบื่อเหมือนกับ Everest Ford Everest เนี่ยนะไม่มี paddle shift ใช่ไหมเวลาขับนี่นะมันก็จะสไตล์รถครอบครัวหน่อยเหยียบคันเร่งไปมันก็ค่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับผมรอบมันก็ค่อยไต่ไปเรื่อยๆนะครับมันน่าเบื่อไงนะครับแต่ว่าเจ้า Raptor เนี่ยนะมันมีในส่วนของ paddle shift มาช่วย จริงๆแล้ว Everest ก็มีแหละที่คันเกียร์แต่มันไม่ถนัดนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้การขับขี่เนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะที่เราดูภายพาดูภายนอกไปช่วงล่าง เป็นของ Fox Racing นะครับผมช่วงล่างเขาดีมากนะครับซับแรงสั่นสะเทือนดีมากๆแล้วก็ช่วย balance ตัวรถให้ ไม่สะเทือนมาก เวลาเราเจอถนนลูกรังเงี้ยแล้ว เวลาเราขับลุยปกติแล้วเนี่ยภายในจะสั่นดึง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 อย่างนี้เลยใช่ไหมแต่ว่า Raptor เนี่ยนะ มันจะช่วย balance ห้องโดยสารให้อยู่กับที่ นิ่งๆเลย นิ่งๆเลย แต่ว่าล้อเนี่ยนะมันจะเป็นตัวขยับนะครับ ตัวล้อจะเป็นตัวขยับซับแรงสั่นสะเทือนให้กับห้องโดยสารนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีและเชสซีของเขาถูกออกแบบมาให้เฉพาะ Raptor เท่านั้นนะผมใส่กับช่วงล่าง Fox เข้าไป แม่งโคตรแจ๋วเลยอ่ะ โคตรแจ๋วเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจนะฮะแล้วยังไม่เคยลองขับนะ มาลองดูบอกเลยว่าชอบแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็คือจุดเด่นของเจ้า Ford Raptor นะครับมาดูโครงสร้างกันต่อนะนี่รถมือสองเนาะรถสิบปี สองพันสิบแปด นะครับผมรถก็เข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วนะฮะ โครงสร้างคันนี้นะผมต้องบอกเลยว่าสวยมากสวยมากๆ สีเดิมๆ บางๆ จากโรงงานนะครับเราเป็นรถเจ้าของเดียวนะ เป็นรถเจ้าของเดียวแล้วสีเดิมๆ บางๆนะผมเป็นสีเทาที่เทาแบบเทาอ u ดี้เทาแลมโบอย่างเงี้ยมันดูเท่นะครับผมสมัยนี้ชอบสีแบบนี้มากนะครับผมวัยรุ่นนี่คือทำกันเต็มเลยนะฮะสีเทาแบบ Honda City แบบสีใหม่ๆนะมันจะเป็นสีเทาเฉดแบบนี้นะผมอย่าง Ora Good Cat จี ที ก็เป็นสีเทาแบบนี้นะเคยเห็นไหมมันดูเท่ไงนะนี่แหละเจ้า Ford Raptor นี่ก็ใช้สีเฉดแบบคล้ายๆกันนะครับผมอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะก็จะบอกให้ฟังนะผมชื่อสีของเขา Conqueror Grey นะผมหรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็สีเทาผู้พิชิตนะครับก็คล้ายๆ Conqueror อะไรพวกนี้นะครับผมนี่สวยมากนะครับผมท่านใดที่หาอยู่บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับเจ้า Ford Raptor คันนี้นะสวยมากนะครับผมเป็นสีเทาที่มีเสน่ห์นะครับผมโดยปกติเราจะไม่ค่อยเจอสีนี้เท่าไหร่นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของคันนี้เลยนะครับผมและเลขไมล์คันนี้แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบแปด นะครับแต่วิ่งมาแค่ หกหมื่น นะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมเครื่องยนต์ดีๆ ช่วงล่างดีๆนะครับผมและการตกแต่งนี่ Ford Raptor นี่ขึ้นชื่อเลยนะผมส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะชอบนะครับพวกผู้ชายสายลุยต่างๆนะฮะมันดูน่าเกรงขามไงมันดูดุดัน มันดูเต็มถนนน่ะมันดูแบบมันมันน่าครอบครองอ่ะมันน่าขับอ่ะนะ Ford Raptor นี่ขึ้นชื่อเลยนะผมสายลุยนี่จะชอบมากนะผมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ก็แบบสุดจริงนะครับมีให้เลือกหกโหมดเนี่ยเลือกไปเลยขับไปเลยนะครับขับดีมากๆ และเครื่องยนต์เทอร์โบสองตัวนะครับสองร้อยสิบสามแรงม้าห้าร้อยนิวตันเมตรนี่ก็พละกำลังเหลือเฟือมากขับในเมืองก็ดีออกต่างจังหวัดก็ได้จะลุยป่าก็ดีนะครับผมสายลุยนี่ชอบมากนะฮะและราคาตอนนี้เนี่ยมันถูกกว่าป้ายแดงนะผมถึงจะเป็นโมเดลเก่าแต่ก็ยังน่าใช้อยู่นะราคาตอนป้ายแดงเนี่ยมันหนึ่งล้านเจ็ดแสนทอน หนึ่งพัน บาทนะครับก็คือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่ณตอนนี้เจ้าคันนี้นะราคาเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองหายไปทั้ง ห้าแสน บาทนะคุณประหยัดกว่าตอนป้ายแดงไป ห้าแสน แต่ได้สภาพรถที่ใกล้เคียงกับรถป้ายแดงเลยนะผมท่านใดที่สนใจนะครับรีบโทรมาเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับรับรองว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่เสียเวลาที่จะเดินทางมาชมมาลองขับแน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้หนึ่งคันและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ